สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมบังแงะวิเคราะห์บอลในวันพฤหัสบดีที่ 23 พฤษภาคม 2567 นะครับ สรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้นะครับ 3 ตัวที่แจกทรรศนะไปนะครับ คู่แรก เป็นฟุตบอลสวีเดนซูเปอร์เรดเทนนี่ครับเมื่อวานนี้ออสเตซุนก็เปิดบ้านเอาชนะเกเฟลไป 4-3 นะครับชนิดที่ลุ้นกันจนวินาทีสุดท้ายนะครับออสเตซุนมาได้ประตูชัยนาทีที่ 87 นี่ครับก็เฉือนชนะไปนะครับ 4-3 คู่ที่2นะครับอิลเวสเทมเปเร่เมื่อคืนนี้เปิดบ้านชนะอินเตอร์ตูคู 3-0 นะครับเกมขาดตั้งแต่ครึ่งแรกนะฮะอิลเวสนี่ออกนำตั้งแต่ครึ่งแรก 2-0 นะครับแล้วก็มาปิดสกอร์ได้ในครึ่งหลังอีกเม็ดหนึ่งนะครับก็เป็น 3-0 นะครับแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับคู่ชิงชนะเลิศฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับเมื่อคืนนี้อตาลันต้านะครับก็เป็นแชมป์ยูโรปาลีกนะฮะเอาชนะเลเวอร์คูเซ่นไปได้ 3-0 นะครับ เชื่อไหมว่าผมไม่เชื่อสกอร์นะฮะถ้าไม่ได้ดูรูปเกมเมื่อวานนี้นะครับรูปเกมเนี่ยเป็นทางด้านเลเวอร์คูเซ่นที่ทำได้ดีกว่านะครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายเนี่ยขาดขาดเกินนี่ครับ ไม่เหมือนกับอาเจมาลูสแมนหรือว่าสกามาก้านะครับที่จบสกอร์โคตรคมเลยครับผมก็ชอบเลยนะครับเมื่อวานนี้ 2 คนนี้นะครับลูสแมนกับสกามาก้านะครับประสานงานกันแบบว่าลงตัวทุกอย่างนี่ครับ ก็ทำให้อตาลันต้าครับเป็นแชมป์ยูโรปาลีกนะครับปี 2023 ถึง 2024 นี้นะครับ เรามาพูดถึงเรื่องฟุตบอลในค่ำคืนนี้นะครับผมมีมาฝาก 3 คู่นะฮะ คู่แรกเราไปกันที่ตุรกีนะครับวันนี้เป็นนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลตุรกีครับนะครับวันนี้เบซิกตัสจะชิงกับแทบซอนสปอร์นะฮะคนนี้ก็จะเตะเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีที่สนามอาตาเติร์กโอลิมปิยสตาดีนะครับสนามกลางนะฮะ เดี๋ยวเรามาส่อง head to head นะครับของคู่นี้กัน 5 นัดหลังสุดที่เจอกันมาเบซิกตัสคมกว่านิดนึงนะครับเบซิกตัสชนะ 2 แทบซอนชนะ 1 แล้วก็เสมอกัน 2 นะครับส่วนผลงาน 5 นัดหลังของเบซิกตัสนะครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านเสมอฮาตายสปอร์ไป 2-2 ส่วนทางด้านแทบซอนสปอร์นะครับผู้ท้าชิงนะฮะ 5 นัดหลังเนี่ยฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับชนะ 4 แพ้แค่ 1 นะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกชนะอิสตันบูลบาซักเซฮีไป 1-0 นะฮะ <coughs> ขอไว้เสียงไม่ค่อยมีนะครับ เรามาดูความพร้อมของทางเบซิกตัสนะครับเบซิกตัสวันนี้จะไม่มีทางทาฟูบิงโกนะครับปากกันหลังรวมไปถึงอันเต้เรบิสนะครับแล้วก็กองหน้าอามีฮาซิเมโตวิชที่บาดเจ็บทั้งหมดเลยนะครับรวมไปถึงลาซิเกเซลบักติยอไซซูดินอฟนะครับที่บาดเจ็บประมาณ 5 รายที่ชวดลงสนามในวันนี้นะครับ คาดว่าวันนี้นะครับเบซิกตัสจะวางสามประสานเป็นมิลอตราชิก้าเอเนสมูซี่แล้วก็เซมี่คิริซอยนะครับคอยเป็น สามสารในแดนหน้านะครับส่วนแดนกลางวันนี้จะส่งแสงโตทุนคอยขับเคลื่อนเกมนะครับ เรามาดูทางด้านแทบซอนสปอร์นะฮะวันนี้จะไม่มีอูเซยินเติร์กเมนนะครับเซนเตอร์แบ็กตัวหลักที่บาดเจ็บเพียงรายเดียวนะครับนอกนั้นพอลงสนามนะครับวันนี้ก็จะใช้เอดินวิสกานะครับเป็นตัวขับเคลื่อนเกมในแดนกลางนะครับส่วน3-3วันนี้จะมีเอนิสบาร์ดี้ทาเซซิสฟุสตาร์แล้วก็โอโนชูนะครับคอย ทำเกมลุกแล้วก็คอยจบสกอร์อยู่ด้านหน้านะครับ คุณนี้ครับไมก้านเปิดออกมาที่ เบซิกตัสนี่ครับคมอยู่ปอปลาตากลมนะฮะ เรื่องชื่อชั้นนี่ครับเป็นทางด้านเบซิกตัสที่ดูดีกว่านะครับแต่ว่าเรื่องความสม่ำเสมอฟอร์มโดยรวมเนี่ยเป็นทางด้านแท็บซอนสปอร์ที่ดูมั่นคงดูคงเส้นคงวากว่านะครับคู่นี้นะครับปอปาตากลมผมขอวัดไปที่แท็บซอนสปอร์นะครับยังไงก็ไม่แพ้แน่นอนนะครับใน 90 นาที คู่นี้ผมมองว่าจะมีถึงช่วงต่อเวลาพิเศษ หรือได้ให้เลือกผู้ชนะนะครับผมเลือกไปที่แท็บซอนสปอร์ครับคู่นี้วางแท็บซอนสปอร์มายิงแน่นอนครับ คู่ที่ 2 ครับเราไปที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นเพลย์ออฟเลื่อนชั้นวันนี้โบคุมจะเปิดสนามโวโนเวียรูสตาดิโอนต้อนรับฟอร์ทูน่าดูเซลดอฟนะครับคู่นี้ก็จะเตะเวลา 1:30 นตามเวลาบ้านเรานะครับ ผลงาน Head to Head 5นัดหลังสุดที่เจอมานะครับ ก็กินกันไม่ลงนะครับ ดูเซลดอฟชนะ 2 โบคุมชนะ 2 แล้วก็เสมอกัน 1 นะครับส่วนผลงาน 5 นัดหลังของเจ้าบ้านโบคุม ชนะ 2 แพ้ 3 นะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกแพ้เบรเมน 4-1 นะครับส่วนดุสเซลดอฟทีมเยือนนะครับผลงาน 5 นัดหลังยอดเยี่ยมครับไม่แพ้ใครนะชนะ 3 แล้วก็เสมอ 2 นะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านชนะมักเดบวกไป 3-2 เรามาดูความพร้อมของทางเจ้าบ้านโบคุมนะครับในใหญ่อย่างไฮโคบุชเชอร์วันนี้ต้องกุมขมับนะครับเพราะว่าแข้ง 2 ตัวหลักอย่างฟิลิปฟอสเตอร์กับมอริสควาเต็งนะครับบาดเจ็บนะครับเป็นแข้งแนวรับ 2 รายที่บาดเจ็บพร้อมกันนะครับก็ต้องกุมขมับนิดนึงนะครับ ก็คาดว่าวันนี้นะครับไฮโคบุชเชอร์นะครับจะจัดทัพที่ดีที่สุดลงสนามนะครับวันนี้ก็จะใช้ฟิลิปฮอฟมันนะครับเป็นหน้าเป้าส่วนในกลางวันนี้จะส่งมักซิมิเลียนวิลเทคเควินสโตเกอร์มอริสโบชินสกี้แล้วก็พาทริกอุนตาฮาเกอร์คอยขับขึ้นเกมในแดนกลางนะครับ ทางด้านทีมเยือนฟอร์ทูน่าดุสเซลดอฟนะครับวันนี้มาเยือนมีนักเตะบาดเจ็บเพียงแค่รายเดียวนั่นก็คือทีมโอเบอร์ดอฟนะครับที่เป็นแนวรับนอกนั้นพร้อมลงสนามทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นอาโอทานากะมิดฟิลด์ชาวญี่ปุ่นนะครับที่เป็นเพื่อนร่วมสาบานกับคารุมิโตมะนะฮะวันนี้ก็จะปั้นเกมคู่กับชินต้าอาเพลคัมนะครับคอย สร้างสรรค์เกมในแดนกลางนะครับส่วนแดนหน้าวันนี้ก็จะส่ง ฟินเซนเฟอร์ไมค้ำหน้าเป้าอยู่คนเดียวนะครับ คาดว่าวันนี้ดุสเซลดอร์ฟก็จะจัดทัพมาเยือนในชุดที่ดีที่สุดนะครับก็จะนำทัพมาโดยฟินเซนต์เฟอร์ไมน์นะครับยืนหน้าเป้า ส่วนแดนกลางวันนี้ก็จะมีชินตาอัปเปอร์คัมคริสตอฟทิโซลิสอาโอทานากะเฟลิสคลาวนะครับคอยสร้างสรรค์เกมรุกในแดนกลางร่วมกันนะครับ คู่นี้ครับไม้กั้นเปิดออกมาที่โบคุมเจ้าบ้านคมอยู่ปอปลาตากลมนะครับโบคุมฟอร์มโดยรวมเนี่ยนะครับไม่มีความสม่ำเสมอนะครับแล้ววันนี้2แนวรับตัวหลักบาดเจ็บนะครับผิดกับดุสเซลดอร์ฟทีมเยือนนะครับถึงแม้ว่าจะมาจากลีก2ก็จริงแต่ว่าฟอร์มเนี่ย ยอดเยี่ยมมากนะครับ5นัดหลังเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะครับแล้วก็ตัวหลักๆอยู่ครบพร้อมหน้าพร้อมตานะครับวันนี้จะบุกมาเยือนด้วยสภาพทีมที่สมบูรณ์กว่าเจ้าบ้านนะครับ วันนี้ครับโบคุม เปิดมาที่ปอปาตากรมผมมองว่าไปที่ดุสเซลดอร์ฟนะครับวันนี้ดุสเซลดอร์ฟจะบุกมาไม่แพ้นะครับหรืออาจจะเบียดชนะโบคุมได้คู่นี้วางที่ดุสเซลดอร์ฟนะครับ คู่ที่3ครับเราไปที่ฟุตบอลกันโซเซเรียอา อิตาลีนัดสุดท้ายนะครับวันนี้กายารีทีมอันดับ15ของตารางคะแนนจะเปิดบ้านต้อนรับฟิออเรนติน่านะครับคู่นี้ก็จะเตะเวลา 1:45 ที่สนามยูนิโปโดมุสนะครับ Head to Head ของคู่นี้นะครับที่ผมส่องมานะฮะก็เป็นทางด้านฟิออที่ข่มกว่าเยอะนะครับเจอมา 5 นัดหลังฟิออชนะ3แล้วก็เสมอ2นะครับไม่แพ้กายารีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมเยือนหรือว่าเกมเหย้านะฮะ ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านกายารีนะครับชนะ 1 แพ้ 2 เสมอ2นะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกชนะซาซูโรไป2-0 ส่วนฟิออทีมเยือนนะครับผลงาน 5 นัดหลังชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับก็ถือว่าฟอร์มโดยรวมของฟิออเนี่ย ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับแต่ว่าขาดความคงเส้นคงวาแค่นั้นเอง เรามาดูความพร้อมของทางเจ้าบ้านกายารีของกุนซือเคลาดิโอรานิเอรีนะครับตอนนี้ก็รอดตกชั้นแบบ 100% แล้วนะครับไม่ต้องกังวลนะฮะผลจะออกมาแบบไหนจะแพ้หรือว่าจะชนะหรือจะเสมอ ไม่ส่งผลอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะว่ากายารีรอดตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้กายารีจะไม่มีอองตวนมาคุมบูกับยาคุบยังโต้สองกองหลังที่บาดเจ็บนะครับรวมไปถึงอัลเบโต ดอสเซน่านะครับที่ เป็นเซนเตอร์แบ็กคนสำคัญเลยนะครับที่ติดโทษแบนหลังจากที่รับใบเหลืองครบ2ใบนะครับ ก็คาดว่าวันนี้นะครับเคลาดิโอรานิเอรีจะจัดทัพในระบบ 4-3-1-2 นะครับมีจาลูก้าลาปาดูล่ากับซิโต้ลูมโบนะครับเป็นคู่หัวหอกส่วนแดนกลางเนี่ยจะวางจาลูก้าเกตาโนบราฮิมซูลาเมนาเลซันโดเดโอลาแล้วก็ไนตันนานเดสคอยขับเคลื่อนเกมในแดนกลางนะครับ ทางด้านฟิออเรนติน่าทีมเยือนนี่ครับวันนี้ก็มาเยือนแบบ full team นะครับแต่ว่าไม่ได้ลุ้นอะไรนะฮะเพราะว่าพื้นที่ยุโรปเนี่ยแต้มตามห่างนาโปลีถึง6แต้มนะครับก็คาดว่าวันนี้นะครับฟิออเรนติน่าจะจัดทัพมาเยือนในระบบ 4-2-3-1 นะครับมีอันเดียเบลติยืนเป็นหน้าเป้าส่วนแดนกลางวันนี้จะวางนิโคลัสกอนซาเรสลูคัสเบลทานคริสติยองกัวเม่ดันแคนแล้วก็อาตูคอยขับขึ้นเกมในแดนกลางนี่ครับ ไม้กั้นของคู่นี้นะครับเปิดมาที่ฟิออเรนติน่าทีมเยือนบุกมาข่มอยู่ครึ่งเมตรนิดๆนะครับ ผมบอกเลยว่าโมเมนตัมตอนนี้นะครับไหลไปทางฟิออเรนติน่าเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่ากายารี่เนี่ยอันดับแรกเลยคือรอดตกชั้นแล้วนะครับอันดับ2คือตัวหลักๆเนี่ย บาดเจ็บเยอะนะครับแล้วเมื่อวานนี้ เซนเตอร์แบ็กตัวหลักหัวใจหลักของทีมเลยนะครับอย่างดอสเซน่าเนี่ย ติดโทษแบนอีกโอ้โห ก็ถือว่าเป็นความโชคร้ายในโชคดีของกายารี่นะที่รอดตกชั้นแต่ว่าก็ต้องเสียเซนเตอร์แบ็กตัวหลักอย่างดอสเซน่าไปนะครับ โมเมนตัมตอนนี้นะครับเอ็นเอียงไปทางฟิออเรนติน่าเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าตัวหลักมากันครบส่วนกายารี่เนี่ยจะเรียกว่าทีมพิการก็ได้นะครับเพราะว่าตัวหลักเนี่ยเจ็บกันเยอะนะครับแล้วล่าสุดครับเซนเตอร์แบ็กตัวหลักอย่างดอสเซน่าก็ดันมาโดนโทษแบนอีกนะครับก็ถือว่ากายารี่ในตอนนี้ เขาเรียกว่าโชคร้ายในโชคดีก็มีความเป็นไปได้นะครับ มองทุกมุมนะครับแล้วก็ดูจากฟอร์มโดยรวมนะครับแล้วก็ดูจากสถิติที่ฟิออเรนติน่ามาเยือนที่สนามแห่งนี้เนี่ยนะครับ5นัดหลังเนี่ยแพ้แค่เกมเดียวนะครับแล้วก็ชนะ3เสมอ1ถือว่าฟอร์มโดยรวมแบบฟิออดูดีกว่าเยอะนะครับแล้วก็วันนี้ฟิออมาเยือนแบบ full team ด้วยนะครับยังไงก็ต้านไม่อยู่ครับคู่นี้วางไว้ที่ฟิออเรนติน่าจะบุกมาเชือดกายารี่คาถิ่นนะครับ โอเคครับ3คู่ฟุตบอลค่ำคืนนี้ที่ผมคัดมาให้นะครับ ชอบอันไหนนะครับก็ลองคอมเมนต์คุยกับผมได้ในช่องคอมเมนต์ได้เดี๋ยวผมจะมาตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ส่วนคืนนี้นะครับเรามีนัดเจอกันตอนเที่ยงคืนครึ่งนะครับใครที่อยู่หน้าจอโทรศัพท์นะครับอยากจะเข้ามาชมไลฟ์สดผมก็ได้นะครับเที่ยงคืนครึ่งวันนี้ผมกับอาจารย์เปียสสเต็ปแตกนะครับก็จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลสดๆนะครับใครที่ชื่นชอบใครที่ ชอบไปแนวทางโอเวอร์แรกประมาณนี้ก็เข้ามาดูไลฟ์สดผมได้นะครับเรามีบอกนะครับตลอดจนกว่าจะจบเกมนั้นเลยนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเอาไว้เจอกันตอนเที่ยงคืนครึ่งนี้ครับสวัสดีครับ